เรามาดูกันครับ ถามว่าซ่อมเท่าไหร่อะไรยังไง คุ้มไหมกี่บาท แต่ไม่ส่งให้ผมเช็คให้ผมดู ก็อย่าเผลอส่งมาครับ ผมจะฟันหัวให้เละเลยครับ เอาให้หนัก ล้อเล่นครับ ถ้าถามราคาผมเท่าไหร่ ซ่อมเท่าไหร่อะไรเงี้ย ผมตอบไม่ได้ครับ ผมไม่เห็นไง แต่ถ้ามาเนี่ยรื้อดูเนี่ยเห็นเนี่ยจะแตกครับ แกนแบนค้อนแตก อ่ะอย่างเงี้ย มันหาไม่ได้ผมก็บอกว่าไม่คุ้มแล้ว แค่นี้เองครับ ผมก็คิดค่าเปิด เต็มที่ก็ standard 100นี่ก็ถือว่าถูกแล้ว ส่งกลับอีก 40-60 มันก็ไม่แพงหรอกครับ ก็ชี้ชัดๆไปเลยว่าไม่ต้องซ่อมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามาแบบสภาพเมื่อกี้เนี้ย ซ่อมเท่าไหร่ซ่อมกี่บาทโอ้โหผมตอบไม่ได้ครับ ถ้าผมบอกไป มันอาจจะประมาณไม่เท่าไหร่ครับ เสียคืออาการแค่นี้เองใช่ไหมครับ ไม่หมุนอ๋อเราก็คิดว่ามันเป็นแค่นี้เนี่ยครับ อ่ะเป็นแค่นี้ไกกดเดี๋ยวไกกดครับ300มาดูได้เลยครับ อาจจะไม่เกิน500เนี่ยมีขาดอะไรหายก็ไม่เห็นอยู่ดีไง แต่พอมารื้อตรงนี้จบเลยครับ เห็นแล้วครับนี่ค้อนแตกแกนแบนไอตัวอย่างเงี้ย ผมเห็นใน Lazada มันเท่าไหร่900มั้งแนะนำว่าอย่าซื้อเลยครับค้อนแบบเนี้ย ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันงานเบางานมอเตอร์ไซค์บางทีทำกลับไปมันติดคือไม่หมุนนะครับทำกลับไปยิงที่บ้านเนี่ยที่ร้านน่ะที่บ้านผมนั่นแหละโอ้ยแรงพอกลับไปถึงบ้านตัวเองบอกไม่แรงก็ปั๊มตัวเอง50 ลิตรของผมมัน100 ลิตรมันก็ต่างกันอยู่แล้วบอกให้ซื้อปั๊มก็ไม่เอาจะใช้ปั๊มนั้นมันก็ตามกำลังลมครับลมแรงไปอย่างนี้ก็แตกอันเนี้ยอู่รถ10 ล้อจากจันทบุรีเขามากับ600 เฮดลมเขาแรงอยู่แล้วครับยิงนี่กระจายสู้ลมไม่ไหวก็แตกครับแล้ว material ไม่ได้ของดีเรียบร้อยครับประมาณนี้นะครับงานซ่อมก็ตีเป็นเช็คครับค่าประสบการณ์ค่าเช็คค่าเสียเวลาค่าใบเซอร์ด้วยครับฝากไว้ครับผมแค่นี้